น้ำจิ้มซีอิ๊ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมากินหมูหันที่ร้านสิริชัยหมูหันนะคะ อยู่อำเภอโทษ บ้านเนาะบ้านแก่งกระเบาเนาะ บ้านแก่งกระเบา อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้รายการอาหารก็ มีหมูหันนะคะ หนังเหลืองๆกรอบๆอร่อยส้มตำนะคะ
ลาบปลาคัง
ลาบปลาคังนะคะ ปลาแม่น้ำโขงนะคะ หมูหันกรอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงกินให้ดู กรอบอร่อย นะคะ หนังกรอบมากเลยค่ะ ฟังเสียงก็อร่อยแล้วค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะคะ เอาที่แก่งกระเบา ผ่านมามุกดาหารมาที่แก่งกระเบามากินหมูหันที่ร้านสิริชัยนะคะ อร่อยกรอบอร่อย แล้วแต่ราคานะคะ ขนาดตั้งแต่เล็ก
เทพสิริชัยไก่ย่าง
1,200 1,300 1,500ตัวนี้ก็1,500นะคะ ได้3 จานเอฟเอฟเลยค่ะ นะ อร่อยด้วย คุ้มนะคะ 1,500นี่กิน4 คนนี่ยังไม่หมดด้วยซ้ำนะคะ เพราะนั้นใคร อยากอร่อยกับเราก็เชิญนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ